ว่าเสียงเอาเสียงรถว่าหาอยู่ว่าเสียงอะไร เว้ยแต่สีนี้เท่อยู่
ใช่ไหม
อะไรเอาครับ
นะ กูถามว่าเท่ไหม
ได้อยู่ครับได้อยู่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ แบงค์วี
ลองหน่อยฮะต้องลองหน่อยละ
เงี้ยว เงี้ยว
เฮ้ยขัดตั้งเปล่า ขัดตั้งเปล่า
แต่งเลยครับลุง
ไม่ได้จูนเหรอ
ยังครับยังครับ
คุยรู้เรื่องกันด้วยเหรอครับเนี่ย เนี่ยเสียงแต่ละคันแม่งทำแบบหูหนวกอะ ผมเปิดไป ร้อยแปดสิบลูก
ขอฮิวดอกหนึ่งแล้ววะขอเย่ก่อนแล้วนึง เอ้ยพี่กี่ขอฮิวดอกหนึ่งดิเลขห้าหกปีที่ไปคุยกับมึงมานานอ่ะ เลขห้าหก เอ๊ะ รอบหนึ่งรอบหนึ่งไอ้นั่นไม่ติดอ่ะหลอดหลอด
รถแต่ละคันตอนแพทนี้วะ
เฮ้ยเดี๋ยวลองอีกคันหนึ่งมาก่อนเดี๋ยวแม็กลาเรน
ขอลองด้วยได้ไหมครับ
ได้ได้
ผมว่า อาร์ สิบผมกินหมดใช่ปะ
ไอ้ขอขอต้อมรถหน่อย
อาร์ สิบกินหมด
กินครับ
แค่นั้นแหละ
มีกล่อง
อุ้ยเหี้ยแม่งท่อเล้าเกินของมึงอ่ะ
เสียงซึ่งโคตรดีอ่ะ
นั่งนานๆหูน่าจะหนวกครับลุง
มึงมานั่งคันนี้ดิมึงมานั่งคันนี้ดิ
แค่คันบีเอ็มโคตรดัง
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงเพราะจริงของมึงอ่ะ
ติดต้องไม่ติดข้างหน้า
เฮ้ยเสียงเหมือนนะติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ภาพไม่เห็นนะ
อันนี้มันไม่เหมือนเลย
ครับ
ติดแล้วนะ
คนละเสียงเลย
ครับ ครับ
คุณไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเฮียตอนนี้
ครับพี่เสียงเสียงเสียงท่อมันดังเกินนะพี่ตอนเนี้ย
แต่คนอยู่ข้างนอกไม่ค่อยได้ยินนะครับ
ได้ครับได้ครับพี่
ให้ลุงลุงลองเบิ้ลหน่อยได้ไหมครับลุง ว่าคันบีเอ็มดังสุดแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยมึงเห็นรถที่กูส่งยางล้อแข่งกันอยู่หลายคันเลยเนี่ย
กำลังไปกำลังขับไปเลยกำลังขับไป
เรายังไม่ได้จูนเลยนะจอร์จ
บอกเขาเจอของห้า
ไปแต่งแล้วจูนก่อนไหม
ไหว
ผมว่าผมว่าลุงลุงลุงทำสนามไหมครับทำสนามแข่งไหมครับ
อากินะก็ได้นะ
เอาเอาเป็นแบบ
อากินะใครจะสู้ลุงได้อะ
กูอยากเจอแบบแข่งแดกรถแบบรุ่นเดียวกันอะอะไรประมาณนี้
อ๋องั้นเดี๋ยวใครทำกันนะครับลุง
ลุงคันหลังก็บอกขอลองด้วยครับลุง
มาดิมาต่อแถวมาเลย มาต่อแถวเลยตำรวจมาต่อแถวเลยมา
เรียกว่าไงอะเต็มจอพูดไม่ถูกว่ะ
มันอ้วนๆนะรถอะ
รถโคตรใหญ่อะ
เหมือนโมเดลไม่สมบูรณ์
มาแล้วมาแล้ว
ใหญ่พอนี่
มามามาเอาไฟไฟไฟเขียวข้างหน้าเริ่มเลย
โอ้ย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 
จะออกไฟเขียวก่อนกับหูกูพังก่อนแล้วเกิดก่อนกัน
ไป
มันเป็นเขียวแล้วเหรอ
ไม่อะมองข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวพี่ยิงยางให้เดี๋ยวพี่ยิงยางให้พี่ยิงยางให้น้อง
รถไอ้เบิร์ดหรือจรวด
หมดยุคของ อาร์ ห้าสิบแล้วตอนเนี้ย
อะไรนะ
มันหมดยุคของ อาร์ ห้าสิบแล้ว
ซุปเปอร์คาร์ไอ้เหี้ย แล้วมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอเหี้ยรถไอ้เบิร์ดอ่ะ
เบอร์เกิน อาร์ ห้าสิบผมยังแตะแค่สองสี่ยังเหนื่อยเลยทางเนี้ย
โอ้โหเหี้ยสามสี่กูน่าจะสองห้า น่าจะแรงเท่ากันอยู่แล้วอ่ะ จะขับไปไหนอ่ะกูอยากรู้ไอ้เหี้ยเบิร์ดอ่ะ ไอ้กี้มันออกตัวก่อนกู ด้านซ้ายดิเบิร์ดมาด้านซ้ายดิ ไอ้กี้มึงออกตัวก่อนกูเฉย
โอเคโอเค
เอาใหม่เอาใหม่
แรงจัดอันนี้แรงจัด
หนึ่งสองสาม
อายุ
อะไรอะไรไอ้หนูอะไรไอ้หนูไอ้เฮียแลมโบกินี่นะมึงไอ้สัตว์
เย้ไม่ไหวว่ะ ได้อยู่ยังมียังมีเกียร์หกยังมีเกียร์หก
กูใส่หกนานแล้วไอ้เฮียเฮ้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 ยติดติดโบไอ้เฮียติดโบไอ้สัตว์เฮ้ยมึงเกินไปเปล่าไอ้เฮียมึงเกินไปเปล่า
หกแล้วหกแล้ว
ไอ้เฮียมึงเกินไปเปล่า
เออไม่แซงว่ะไม่แซงว่ะ เอาดิเจอเดิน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 
อะไรเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวกูก็เจอเหมือนกันกูเจอเหมือนกัน
ยังไงลุงยังไงลุง
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยแดกเดินกูไอ้สัส เอางี้ดีกว่าขั้นตอนสุดท้ายเว้ย มึงต้องไล่กูให้ทันอ่ะผัดกันไล่อ่ะโอเคปะ
โอเคได้
มาใครเริ่มก่อน
หนีก่อนเลย
อ่ะ เฮ้ยติดสุดเลยว่ะ ทันเปล่าทันเปล่า
โดนว่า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 
อามาตามมึงหนีดิ
โอเค
ไหวเปล่าพ่อหนุ่ม
ขออีกทีขออีกทีขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อน
ไปไปไปอ่ะ เพลงนี้ไม่ผมเปิดประจำไม่โดน
อย่าไปเอา
เพลงนี้ผมเปิดเป็นลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายครับ
โหดว่ะ คันนี้
ซื้อลายเส้นมา
คันนี้โหดเกิน เอาแล้วนะเอาแล้วนะรอบนี้พลาดก็คือพลาดเลยนะ
อ่า ไปไป
เหมือนเดิมเลย เย้ไม่ไหวว่ะ
ไปเติมน้ำมันแป๊บไปเติมน้ำมันนะ
โอเคโอเค มันแอบสะบัดนิดนึงนะคันนี้
ใช่ใช่
ลุงครับ ลุงครับ
ว่าไง
ผมผมจะได้ประกาศอิสรภาพวันไหนครับ
ไม่รู้อ่ะ
มันถึงกำหนดเวลาแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเดือนนู่นแล้วนะครับ
มันหมดเวลาแต่มึงไม่ได้เข้าหรือเปล่าเขานับเวลามึงเข้าหรือเปล่า
เข้าครับเข้าครับลุงเข้าทุกวันแล้วครับ
ไม่แต่มึงหายไปช่วงนึงนะจะจะไปได้หรอ
นี่ผมก็มาทำคะแนนจนจนลุงตอนนี้แล้วเนี่ยครับ
คันนี้อีโคคาร์นะ
ลุง
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันกูฟังไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยพี่เปา ของจริงจัดพี่ตอนนี้ผมผมพังไปข้างหนึ่งแล้วแหละขอบคุณพี่เปาด้วยนะครับพี่ผมครับ เอาเสียงในเกมก่อน แจ็คพูดดิ
ครับ
เออ ออสไอ้คันนั้นเหรอเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ลองหนีตำรวจก่อน ลองเทสรถก่อน ขอบคุณพี่เปาด้วยนะครับให้พี่เปาหน่อยเร็ว วันนี้ผมไม่อยู่ประมาณสองสามวันนะครับ ไม่อยู่วันสองวันนะครับเพราะว่า เมียคลอด ให้มาลองรถใหญ่เลยเว้ย แจ็คกูต้องลองแบบอุ้มว่ะ ตอนนี้ไม่มีเคสอุ้มมั้ง โทรไปหาไมเซิร์กนี่พี่ออสอยู่ปะ ลองอุ้มหน่อย โอเคมันจะซ้อมเอาเหอะผมได้หมดอ่ะถ้าโอเค
ไอพี่ออสยังอยู่บ้านปะ เออเออเออ